สวัสดีครับ ผมอาจารย์ว่าที่ร้อยตรีธีรวุฒิแสวงบุญครับ เป็นผู้ร่วมโครงการนะครับนวัตกรรมการผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติก ด้วยกระบวนการไพโรไลซิสสำหรับวิสาหกิจชุมชน บ้านคลองบางกะสี ตำบลบางปลา อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการครับ ซึ่งมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อัครกิจ ชัยธนกุลวัฒน์เป็นหัวหน้าโครงการครับ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐีถึงสุขเป็นผู้ร่วมโครงการอีกท่านครับ แนวคิดโครงการเริ่มมาจากความต้องการของชุมชนครับ มีขยะประเภทถุงพลาสติก ซึ่งเป็นถุงพลาสติกใส่ลูกกุ้ง ใส่อาหารสัตว์น้ำจำนวนมากครับ มีความต้องการที่จะกำจัด มีความต้องการที่จะแปรรูปไปสู่กระบวนการอื่น จึงเกิดแนวคิดสกัดเป็นน้ำมัน และเกิดความตื่นตัวของผู้ร่วมเข้าโครงการชาวบ้านนะครับ อยากจะนำขยะมาให้กับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพื่อรวบรวมสกัดเป็นน้ำมัน และนำน้ำมันนี้ไปใช้ในเครื่องจักรกลการเกษตร ในเครื่องจักรประเภทเครื่องยนต์เบนซิน เครื่องยนต์ดีเซลเป็นต้นนะครับ ไพโรไลซิสความหมายของมันคือ การให้ความร้อนเพื่อสลาย พันธะของสารชนิดหนึ่งไปสู่สารอีกชนิดหนึ่ง โดยไม่ใช้ออกซิเจน แนวคิดการใช้เครื่องสกัดน้ำมันด้วยกระบวนการไพโรไลซิสนี้นะครับ ได้มาจาก ผู้ใหญ่ชัยบาดาลยุคใหม่นะครับชื่อหมู่บ้านนะครับชัยบาดาลยุคใหม่จังหวัดลพบุรีนะครับ ท่านเป็นวิทยากรนะครับที่แนะนำการใช้เครื่องจักรดังกล่าวนะครับนำความรู้นี้นะครับมามอบให้ชาวบ้านนะครับ รวมทั้ง ให้ชาวบ้านได้ทดลองสร้างเครื่องมือขึ้นมานะครับ จนเป็นผลสำเร็จนะครับ และใช้สกัดน้ำมันออกมาได้จริง ความยากของโครงการนะครับ เป็นการให้ความร้อนกับขยะครับ เพราะว่าต้องใช้เวลาในการให้ความร้อนค่อนข้างนาน เราอาจจะต้องเริ่มดำเนินการก่อนเวลา อย่างเช่นเราเริ่มนัดชาวบ้านมาในเวลา 8 นาฬิกา เราอาจจะต้องเริ่มให้ความร้อนขยะตั้งแต่ตี 5 6 โมงเช้านะครับ และหลังชาวบ้านกลับไปแล้ว เราจะต้องดำเนินการดับ เพลิงนะครับ ให้เรียบร้อยอีกนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อค้าง และจะทำให้เกิดไฟไหม้ในที่สุดนะครับ โดยทั้งหมดนี้นะครับ ได้ถ่ายทอดสู่ชาวบ้านนะครับ โดยทีมวิทยากรนะครับ ได้แก่คุณทันทิพย์ คุณประเสริฐ และคุณมนทิพย์นะครับ
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ ดิฉันนะคะนางสาวทานทิพย์ทวัยวชุมเป็นวิทยากรในวันนี้ร่วมกับคุณประเสริฐค่ะ วันนี้นะคะโครงการของเราเนี่ยชื่อว่าการผลิตน้ำมันจากขยะพลาสติก ด้วยขบวนการไพโรไลซิสด้วยระบบหอกลั่นค่ะ อันดับแรกเราจะมาดูกันก่อนว่าขยะประเภทไหนที่สามารถใช้ได้ในการกลั่นน้ำมันนะคะ ก็จะมีพลาสติกอยู่ 2 ประเภทก็คือประเภทหนึ่งที่เรียกว่า PE อ่ะก็จะเป็นพลาสติก ที่ทุกท่านสังเกตได้จากพวกภาชนะต่างๆ ก็จะเป็นหมายเลข 1 2 และ 4 ค่ะ พลาสติกพวกนี้จะชื่อว่า PETE หรือว่า HDPE LDPE ทุกท่านจะคุ้นเคยกับพวกแบบถุงปุ๋ย ถุงบรรจุภัณฑ์อาหารปลา ฝาขวดน้ำแต่ว่าขวดน้ำบางประเภทนะใช้ไม่ได้นะคะ เราต้องดูด้วยว่าสัญลักษณ์เป็นยังไง ถ้าเกิดขยะพวกนี้เราจะสามารถผลิตน้ำมันที่เรียกว่าดีเซลหรือโซล่าได้ แล้วถ้าเกิดเราอยากให้น้ำมันของเรามีความบริสุทธิ์สูงขึ้นมาหน่อย เราจะต้องคัดพลาสติกที่ดีๆค่ะ เช่น พวก PP โพลีโพพิลีนนะคะ เป็นพลาสติกหมายเลข 5 จะสามารถผลิตน้ำมันได้ที่ชื่อว่าน้ำมันเบนซินค่ะ
ที่เราทำที่คิดช่วยกันคิดขึ้นมาเนี่ยจะทำมันจะมีถุงเวลาเราปล่อยลูกกุ้งลูกปลาครับจำนวนมาก ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องมีการเผาทิ้งมันเป็นมลภาวะเงี้ยผมก็เลย คุยกับทางมหาลัยก็มาทำตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะทำเป็นน้ำมันแล้วก็ให้ลดต้นให้ชาวบ้านลดต้นทุนในมาใช้เครื่องยนต์การเกษตรได้ครับก็ สำหรับของเสียเนี่ยแหละเพราะว่าเดือนนึงอ่ะเดือนเหนือเดือนครึ่งอ่ะต้องมีทุกบ้านเพราะว่าปล่อยกันเยอะ
แต่ว่าเราจะต้องนำความชื้นออกไปก่อนนะคะ ต้องตากแล้วก็ทำความสะอาด ถ้าเกิดเราไม่สามารถจะแบ่งพลาสติกได้หรือว่าแยกแยะไม่ออกอ่ะ เราสามารถทำได้ด้วยวิธีการเผาค่ะ ถ้าเกิดเผาออกมาแล้วมีสีดำมีเขม่าวสีดำก็คือใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดเผาแล้วเป็นสีเทาหรือว่าเผาแล้วหายไปอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ค่ะขยะพวกนี้ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะต้องใส่ขยะ PE ไปก่อน ไม่ว่าจะเป็น HDPE หรือ LDPE เช่น ชุมชนนี้ขยะที่มีกันมากก็คือถุงอาหารปลานะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ถุงอาหารปลาเข้าไปในนี้ค่ะ พลาสติกเนี่ยมันก็คือโพลิเมอร์มันก็จะมีโมเลกุลเล็กๆเป็นแบบว่าตัวเล็กๆเป็นแบบ เพื่อนเพื่อนตัวเล็กๆหลายๆคนมาเกาะกันพอเราให้ความร้อนปุ๊บต่างคนก็ต่างแยกย้ายพันธะเคมีก็จะหายไปนะคะ เป็นการสลายพันธะเคมีนั่นเองค่ะด้วยความร้อน ด้วยกระบวนการที่ไม่ได้ใช้ออกซิเจนนะคะหรือว่าใช้ออกซิเจนปริมาณที่นิดเดียวค่ะ อุณหภูมิในการใช้นะคะก็จะประมาณ 150 ถึง 200 องศาค่ะ เพราะว่าจุดเดือดของพลาสติกแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันเราก็จะต้องเลือก อุณหภูมิให้พอเหมาะกับพลาสติกนั้นๆถ้าเกิดสมมติว่าบาง process เนี่ยใช้พวกยางรถยนต์อย่างเงี้ยเราจะต้องมีอุณหภูมิถึง300 องศาเลยค่ะ นี่ก็คือระบบหอกลั่นของเรานะคะ และไอ้สีเขียวนี้ก็คือเป็นถังที่เอาไว้ใส่พลาสติกของเราเราจะมีการให้อุณหภูมิของเรานะคะ โดยเราจะใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเก่า ก็จะทำให้ได้เชื้อเพลิงที่อุณหภูมิ 100 ถึง 150 องศาค่ะ เราก็จะมี pressure นะคะมีปุ่มวาล์วที่เอาไว้ตรวจจับ อุณหภูมิเพื่อให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการถ้าสมมติว่าอุณหภูมิสูงกว่านั้นได้ไหม ได้แต่ว่าน้ำมันที่ได้มาจะเป็นน้ำมันคล้ายๆน้ำมันหมูค่ะจะเป็นน้ำมันที่จับตัวกันเป็นก้อนแพ็คกันเป็นแบบขุ่นๆไม่สามารถที่จะนำไปใช้ต่อได้ค่ะ ถ้าเกิดถามว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ใช่ไหมคะ2 ชั่วโมงค่ะถ้าขยะ5 กิโลก็จะประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิด10 กิโลก็2 ชั่วโมง ถังนี้บรรจุได้20 กิโลค่ะ นี่คือน้ำมันที่ได้นะคะจะมีลักษณะใสตามลักษณะของวัตถุดิบที่เราป้อนเข้าไปก็คือ ถ้าเกิดเป็นพลาสติกที่คุณภาพดี ไม่มีสีหรือว่าไม่มีกระดาษเจือปนไม่มีความชื้นเนี่ยน้ำมันก็จะได้เป็นสีใสค่ะก็จะมีน้ำมันออกมานะคะหลังจากการที่เรากลั่นแล้วค่ะน้ำมันส่วนข้างล่างนะคะก็จะเป็นน้ำมันดีเซลหรือว่าโซล่าค่ะส่วนน้ำมันข้างบนนี่ก็จะเป็นน้ำมันเบนซินค่ะ หลังจากที่เราต้มไปแล้วประมาณ2ชั่วโมงค่ะ ขยะ พลาสติก PP นะคะ10กิโลกรัมจะสามารถกลั่นน้ำมันได้10ลิตรค่ะแต่ถ้าเกิดเป็น ขยะ PE นะคะ10กิโลกรัมจะสามารถกลั่นน้ำมันได้เพียง8ลิตรเท่านั้นค่ะ ส่วนน้ำมันพวกนี้ที่ได้มาใช้แล้ว นำมากลั่นแล้วใช้ได้เลยไหมไม่นะคะเราต้องนำไปกรองก่อนค่ะ ทางเราก็มีเครื่องกรองเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะก็จะกรองก่อนแล้วก็จะมีตัวแถบจับน้ำแถบจับสิ่งสกปรกค่ะแล้วก็ได้มาเป็นน้ำมันบริสุทธิ์ ซึ่งจะเอามาทดสอบ ถ้าค่าทางกายภาพต่างๆนะคะเช่นสีความจุจำเพาะความถ่วงจำเพาะการจุดติดไฟจุดวาบไฟ ความ เป็นกรดเป็นด่างเป็นต้นค่ะ เราได้ไปรับการ train จาก ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 11 ที่ชัยบาดาลนะคะเราก็จะได้โน้ตฮาวมาว่าเครื่องแต่ละอย่างจะมีหอกลั่นเนี้ยมันจะต้องมีขนาด diameter เท่าไหร่จะต้องประกอบยังไงใช้เหล็กแบบไหนค่ะ สิ่งประดิษฐ์นี้นะคะก็จะเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ชาวบ้านหมู่ 7 นี้เป็นผู้ผลิตค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะคะขนาด 20 ลิตรเราก็เอาอลูมิเนียมค่ะมาห่อแล้วก็ต่อ pressure valve เอาไว้นะคะแล้วก็มีตัววัดอุณหภูมิ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวให้อุณหภูมิให้ไฟโดยมี blower เป็นตัวเป่าค่ะแล้วเราก็จะมีท่อนะคะเชื่อมมาเพื่อลำเลียงตัวที่เป็นแบบเป็นสารระเหยอะค่ะ เพื่อการควบแน่นมาที่หอกลั่นนี้ เพื่อทำการควบแน่นจากนั้นก็ ควบแน่น2หอกลั่นเพื่อให้ได้น้ำมันที่มีความบริสุทธิ์มากขึ้นค่ะ แล้วเราก็ต่อวาล์วค่ะ เพื่อชั้นแรกนะคะ จะได้เป็นน้ำมันดีเซล ชั้นที่2จะได้เป็นน้ำมันเบนซินค่ะ
เป้าหมาย ที่สำคัญนะครับ นอกเหนือจากการได้น้ำมัน ที่มาจากการสกัดขยะพลาสติกแล้วเนี่ยก็คือความสุขของชาวบ้านหมู่7และเมื่อ มีน้ำมันแล้วนะครับ ค่าใช้จ่าย สำหรับการใช้น้ำมันเพื่อภาคการเกษตรสำหรับเครื่องมือต่างๆ เช่น เครื่องปั๊ม เครื่องตัดหญ้า ก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ลดลงครับ เพราะเราสามารถสกัดน้ำมันได้เอง ทำให้ขยะพลาสติกนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัด ชาวบ้านมีความสุขมากขึ้นครับ สุขภาพดีขึ้น ส่งผลให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นไปอีกด้วยครับผม
ครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีครับ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ในการนำเครื่องกลั่นน้ำมันนะครับจากถุงพลาสติก เพื่อ ที่ลดนะครับขยะในชุมชนของเรา แล้วก็เป็นการนำน้ำมันนะครับมาใช้ลดต้นทุน ในการใช้กับเครื่องยนต์การเกษตรครับ ขอบคุณมากๆครับโครงการนี้ครับ